มาแล้วนะคะพบกับพี่ SB เชียงใหม่นะคะ กับขนมอร่อยซอย5นะคะขนมตือคาโคนะคะขนมทอดที่ไม่อมน้ำมัน จากแป้งตัวนี้เลยนะคะแป้งสำเร็จรูปตือคาโคนะคะสำหรับทำขนมถุงนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ6ขีดครึ่งนะคะ6ขีดครึ่ง นี่เทหมดเลยตัด นะคะตัดแล้วใส่หม้อลงไปอย่างนี้นะคะ เทแป้งลงไปให้หมดถุงนี้เลยนะคะให้หมดถุงนี้ แล้วก็ เราก็จะใส่แป้งลงไปผสมน้ำ 1,200 ml นะคะ แล้วก็ใส่เผือกไป500 กรัมนะคะเผือกหั่นเป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็คนนะคะคน คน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 นะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะกับเผือกก็จะเป็นแบบนี้นะคะใช้กระบวยอันนี้นะคะตัก นะคะนี่กระบวย1กระบวยต่อ1พิมพ์นะคะ นี่เลยสำหรับแป้งถุงนี้นะคะถุงนี้หม้อนี้ผสมแล้วเนี่ยนะคะ ขายได้อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแป้งถุงนี้คือ65 บาท นะคะแป้งถุงนี้65 บาทผสมให้หมดเลยในครั้งเดียวนะคะแล้วก็ผสมเผือกครึ่งกิโลเผือกกิโลละ17 บาทนะคะครึ่งกิโลก็ไม่กี่บาทนะคะไม่ถึง10 บาทนะคะไม่ถึง10 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเผือกครึ่งกิโลนะคะผสมไปกับแป้ง1ถุงนะคะแล้วก็น้ำ 1,200 ml นะคะแค่นี้เองนะคะต้นทุนก็อยู่แค่นี้เดี๋ยวเราจะนำไปทอดกัน นะคะเราก็มาดูอุปกรณ์ตือคาโคนะคะที่เราจะทอดสำหรับคนต้นทุนน้อยนะคะนี่มีแค่นี้เอง นะคะมีถาดรองนะคะตะแกรงรองนะคะมีหม้อนะคะหม้ออะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ในบ้านนะคะเราก็ใส่แล้วก็มีกระบวยนะคะมีกระบวยนี้นะคะสำหรับตือโคต่อหนึ่งพิมพ์แล้วก็มีถุงมือนะคะ ถุงมือสำหรับจับนะคะ แล้วเรา ก็จะมีกระทะแล้วก็พิมพ์นะคะ อ๋อ เชิญจ้า นะคะแล้วก็จะมีอุปกรณ์แค่นี้นะคะเราก็สามารถที่จะไปเปิดร้านขายได้แล้วนะคะสำหรับขนมอร่อยตือโคจากแป้ง สูตรสำเร็จตือโค PSB นะคะ นะคะตัวนี้เนี่ย นะคะมันก็จะลอยเด้งมาป้องแป้งแฮะเห็นไหมมันเด้งมาแล้วนะคะเนี่ยเด้งมาเสร็จแล้วเราก็กลับก้นนะคะ กลับก้นให้หน้ามันสวยๆ
น้องเมื่อกี้6 บาทพี่
นี่
ให้พี่โอ๊ตเข้าบัญชี
เอาเท่าไหร่60ใช่ป่ะ2 ชุดหรือว่าชุดเดียว ชุดเดียวใช่ป่ะ
ค่ะ
ชุดเดียว สตางค์วางอยู่ตรงนั้นอ่ะ100
ได้เลย
นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่เพราะมันก็จะเหลืองสวยแบบนี้เลย นะ เดี๋ยวเราก็จะ ตักใส่ตะแกรงร่อน ให้สะเด็ดน้ำมัน โอ้นี่อย่างแบบคุณนายเลยอะ
แล้วก็เป็นคุณนายเรา
เออเหรอคะ
เดี๋ยวนี้มันแก่
จริงเปล่า
ใช่แล้วค่ะ
ใส่ไหมไทยมาเลยนะ
แฟนเป็นตำรวจอันอยู่โรงพักสันปะตองนะคะ
อ๋อแสดงว่าเป็นนาย
ไม่
ในร้อยก่อนเกษียณค่ะ
อ๋อ นึกว่าผู้พันเพราะลักษณะดูหิ้วกระเป๋า ดูชุดเนี่ยคือคุณนายเลยแหละ แต่ไม่เป็นไรอ่ะวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
ค่ะ
คุณนายมาทอดเนี่ยนะ
ลูกสาวคนใส่เสื้อสีส้มมันเป็นสารวัตรอยู่ภาคห้า
อ๋อค่ะอ๋อเป็นตำรวจเหรอคะ
จ้ะ
อ๋อ อืม แล้วก็เอาตูดขึ้นเลย เอาก้นขึ้นเนาะเราก็พูดตูดไป เอาก้นขึ้นก้นขนม <laughs> ก้นลง
โอ้ยหลุดมือ
<laughs>
จับถุงมือไม่ถนัดอ่ะ
ใจเย็น ใจเย็นเย็นแต่มันร้อนไง มันร้อนตักก่อนนะ อันนี้คือฝึกนะคะอันนี้คุณนายนะคะคุณนายอะไรคะคุณนายชื่อ
มันนีค่ะ
คุณนายมณีนะคะ <laughs> คุณนายมณี <laughs> มาฝึกทอดขนมอร่อยตือคาโคนะคะ แผนกชิม <laughs> เห็นไหมกรอบนอกนุ่มใน
อร่อยมากเลยค่ะกรอบนอกนุ่มในค่ะ
กรอบนอกนุ่มในเนาะ เห็นไหมอย่างนี้เลยเราให้เห็นเลยคือเราไม่มีการแบบว่าต้อง ให้แล้วกลับไปทำก็เหมือนกันเป๊ะๆสามารถทำได้เลย
เคี้ยวเนี่ยคือกรอบแบบ กรอบ
ใช่ไหมกรอบแล้วก็ถ้าเรามีแบบหลายไส้มันก็จะแบบหลากหลายเนาะ
แล้วข้างในแบบนุ่ม
แต่ที่พี่ทำอ่ะ ถั่วเขียวอร่อยถั่วดำอร่อย ถั่วเขียวถั่วดำ แต่ถ้าคนชอบข้าวโพดก็ใส่ข้าวโพด
อยู่แม่โจ้เหมือนกันค่ะ
จ้ะ นะคุณน
ไปอยู่แม่โจ้
ายมาเทสเองเลยนะคะ เทสเองทอดสวยซะด้วย
น้ำมัน
แล้วอันนี้อันติดมือ
อันนี้เป็นนายร้อยหมดเลยป่ะคะสองท่านเนี่ย
อ๋ออันนั้นเป็นแอร์
คนไหนเป็นแอร์คะ
คนเล็ก
เป็นแอร์โฮสเตส
เป็นแอร์อยู่ภาคพื้นดินอยู่อันแอร์เอเชีย
อ๋อเหรอคะ อ๋อไปทางไหนคะไป บิน
อยู่ภาคพื้น
อยู่ภาคพื้นดิน
อ๋อภาคพื้น ก็แสดงคนนู้นเป็นตำรวจ นายร้อยเปล่าคะ
สารวัตรแล้วค่ะ
ดอยสะเก็ดใช่ไหม
อ๋อไม่หนูอยู่ภาคห้าค่ะ
อ๋อภาคห้า
แต่คนข้างบ้านเขาอยู่ดอยสะเก็ด
แล้วพี่จะหันปากแป้งนี่
อืม
<laughs> ที่ จะฝากแป้งนี้นะเขาอยู่ข้างบ้าน
อ๋อเราฝากไปได้เนาะบอกว่าไปให้คุณนายพันนีอย่างเงี้ยเนาะ
ได้ได้ค่ะ มะนี
อ๋อคุณนายมณ
เขาจะเรียกีเขาจะเรียกป้านีเรียกยายนีกัน
โอ้อันนี้กาดแม่มณีเลยเคยไปเที่ยวเปล่ะคะ กาดแม่มณีเลย เนี่ยนะคะ นี่เลยนะคะผลงานจากแป้งมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะเด้งขึ้นมาแบบนี้นั่นไงนะคะจะเด้งขึ้นมาแล้วนะคะขนมจะเด้งออกจากพิมพ์นะคะโดยอัตโนมัติด้วยแป้งสูตร สำเร็จรูปตือคาโคนะคะแบรนด์ SB นะคะแบรนด์ SB ก็คือแบบนี้เลยแบรนด์ SB